นี่แกเห็นข่าวนี้ไหมอะ ไหนอะ นางแบบจีนดูดีสวยมากเลยแต่งงานแล้วโห
หืม
ดูลูกดูลูก
โอ้
หน้าตาแต่ละคน
เพราะว่าศัลยกรรมมาแน่ๆ
ลูกแม่งไม่เหมือน
ใช่ดูดีเนาะ
พ่อแม่เลยโอ้
เออไม่มีความเหมือนเลยอะแชร์เลยไหมแชร์เลยแชร์เลย
อย่างนี้ต้องแชร์เว้ย
คนอย่างนี้นี่แบบ
ใช้ไม่ได้เนาะ
ใช้ไม่ได้
อยากสวย
อยากสวยอะอยากสวยแล้วดูลูกเห็นไหมศัลยกรรมไม่ดีเราต้องแบบแชร์เลยแล้วเขาแชร์แชร์อย่าลืมแชร์ต่อนะไปกดไลค์ให้ด้วย
เออ เออ ได้เดี๋ยวกดไลค์หลายๆอันเลย
อ่า แชร์กันเยอะมาก แชร์ยังแชร์ยัง แชร์แล้วแชร์แล้วแชร์แล้วอย่าลืมนะ
โอเค กดแป๊บ
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
เยี่ยมเยี่ยม
นี่แชร์แชร์รูปเมื่อกี้ใช่ไหมที่เขาให้แชร์
กูดกูดกูด อ๋อแชร์แล้วโอ้
ทำอะไรกันอ่ะ
เนี่ยกำลังแชร์นางแบบจีนนะคะดูดูดู โหแต่งงานแล้วมีลูกออกมาลูกหน้าตาไม่เหมือนพ่อกับแม่เลย
เฮ้ย ข่าวจริงหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ข่าวจริง
จริงอยู่แล้ว
เราแกไปตรวจสอบอะไรภาพตัดต่อหรือเปล่าเขาใช้ทำโฆษณาทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ตรวจสอบทำไมไม่ต้องตรวจสอบก็เขาแชร์มาแล้วก็แชร์ต่อ
ดู
เนี่ยพวกแกรู้เปล่าว่าเนี่ยแบบแชร์ข่าวผิดอะมันมีความผิดทางกฎหมายด้วยนะพวกแกอาจจะโดนปรับหรือว่าโดนจำคุกก็ได้นะเว้ย
ดูจำนวนคนแชร์ดิ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีดิอืมอันตรายมากเลยนะ
ไม่ไม่เอาขี้เกียจเนาะไม่ไม่เอาไม่เอาเพราะมันเป็นเรื่องจริงคนแชร์เยอะแล้วนี่จะไปไหนกันเนี่ย
แกแชร์เถอะ
จะไปกินข้าวแล้วอ่ะ
อ๋อไป ไม่เอาจะแชร์
เฮ้ยเนี่ยเวลาจะแชร์ต้องเช็คให้ละเอียดรอบคอบเลยนะเว้ย
จะพยายาม
เดี๋ยวจะพยายาม
เยอะแยะเออ
บายบาย
ไปแล้วไปแล้ว
แชร์อีกดิ
แชร์
Audio Jungle.
从这张照片照
ข่าวด่วนนางแบบสาวถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความอัดอั้นตันใจ
不当的运用著作权法，人在国内外
หลังทนมา สามปีเต็ม
再也没有接过个人性的大案。
ที่โฆษณาคลินิกเสริมความงามทำให้เธอถูกเข้าใจผิดว่าทำศัลยกรรมพลาสติก
那在二零一二年的三月二十八号的时候，
จนถูกสามีฟ้องหย่า
这一间多益安
ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงเลยแต่กลับทำให้เธอต้องเสียชื่อเสียงและสูญเสียโอกาสต่างๆ
的经纪公司帮叶小姐接了一个合约，拍了这一张
มากมาย
เฮ้ย
เฮ้ย
照片。
นี่มันนางแบบคนนั้นที่เราแชร์นี่หว่า อุ้ยไงดีอะ
ทำไงเฮ้ยเป็นไรกันอ่ะ
ฮะนางแบบอะของนางแบบวันนั้นที่เราแชร์กันน่ะมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดกันอะ
ข่าว มันเหมือนที่แชร์เลย
เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วว่าเวลาจะแชร์อะไรอ่ะต้องเช็คข้อมูลให้ดีก่อน
เอ้าทำไงอะ
อ๋อ
อ๋อ
ต้องทำแบบนี้ไง
จะทำแบบนี้ไง
ตั้งสติก่อนแชร์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ เช็คที่มาของแหล่งข่าวว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ หรือเข้าไปเช็คข้อมูลรูปภาพได้ที่ image dot google dot com ไม่ละเมิดสิทธิของคนอื่น คุณมีสิทธิแสดงความคิดเห็น มีสิทธิแชร์ แต่ไม่มีสิทธิทำร้ายใคร ตั้งสติเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ อย่าแชร์เพราะคิดว่าใครๆก็แชร์
อ๋อ
อ๋อ
ทำอย่างนี้นี่เองเนาะ
อืม
เฮ้ยข้อความเข้าอ่ะแชร์เลยไหม
เอาแชร์เลยแชร์เลยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยโทษทีชินไปหน่อย
เออ โทษทีลืม
หนึ่งแชร์ของคุณ
อาจทำลายหนึ่งชีวิต
หยุดคิดสักนิดก่อนคิดแชร์
ก่อนคิด